รู้ไม่จริงทั้งนั้นแม่งได้แต่เป่า แล้วสมาคมผมผมขอเตือนสมาคมอย่างนี้นะครับ พูดด้วยความหวังดีแล้วก็ ส่วนหนึ่ง ในเมื่อองค์กรคุณคุณก็ตั้งมานานแล้วนะครับ ยี่สิบสามสิบ ปี แล้วเวลานี้คุณจะมาพังเพราะเครื่องวิทยาศาสตร์เท่านั้นเหรอ ฮะคุณตอบเขาว่าเก๊ๆยังไงคุณก็ตอบไม่ได้แท้ๆยังไงคุณก็ตอบไม่ได้ไปที่รับรองที่คุณรับรองรับรองออกมาก็ไปโดนเขาตีเก๊ปัญหานี้ซ้ำๆซากๆนะผมเชื่อว่า คุณก็ฟังมา พอสมควร นะผมเตือนในฐานะ คนในวงการพระเครื่องในเมื่อคุณโมเมมานานพอสมควร มันถึงเวลาที่คุณจะต้องยอมรับความจริงสักทีนะครับวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้หมดนะครับ ไม่มีอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ นะครับว่า พระเนื้อดินเนื้อผงของคุณนี่คือสร้างด้วยอะไร ส่วนโลหะคุณที่ใช้ผสมนั้นคือโลหะอะไรทุกอย่างมันพิสูจน์ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นสมาคม ที่ผมด่าคุณว่าสมาคมกำมะลอเนี่ย ควรจะ ปรับเปลี่ยนใหม่หาวิธีแก้ไขนะผิดแล้วผิดก็ต้องยอมรับผิด นะครับแล้วแก้ไขใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นการ โดนเขาด่าตลอดไปนะครับนี่คือความหวังดีที่เตือนสมาคม นะครับนะถือว่าคุณก็ตั้งมานานพอสมควร ไม่ใช่โมเมไปอย่างนั้น แล้วก็ แม่วันนี้แท้พรุ่งนี้แกคุณก็ตัดสินอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณไม่มีความรู้ นะครับ คือจริงๆแล้วเมื่อคืนผมผมก็ยังก่อนที่จะออกคลิปนี้ผมยังคิดถึงเลยว่าเสียดายแทนคุณนะ คือถ้าหากว่าคุณยอมรับสักนิดหนึ่งว่า วิทยาศาสตร์นี้เก่งกว่าคุณแน่นอนไอ้คุณอะไม่เก่งหรอก คุณคุณนี่แม่งอาศัยเปิดมาก่อนเพราะนั้นถ้ายอมรับแล้วปรับปรุงแก้ไขให้มันเข้าสู่วิทยาศาสตร์ คุณจะดีมาก แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ยอมเข้าวิทยาศาสตร์คุณก็แท้วันนี้เกพรุ่งนี้คุณไม่มีวันจบ เที่ยวที่แล้ว บอใบไม้ซื้อเครื่องมา แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งคือ ที่หลังสุดนะครับ ซื้อเครื่องมาแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเครื่องพวกนี้มันทำไม่ได้มันเช็คทองอย่างเดียว แล้วก็มาถึง อีกเจ้าหนึ่งที่อยู่ลาดพร้าวนะครับก็ซื้อเครื่องมาโชว์ ผมก็เลยพูดถึงว่าตอนผมหกปีก่อน ที่ผมมาใช้พวกนี้แม่งก็ปากพ้อยพูดอยู่เรื่อยบางคน ก็พูดหาว่าผมเอาอะไรมาตรวจโน่นนี่นะหาว่าไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ นะปรากฏว่าเวลาผ่านไป ห้าหก ปี เวลานี้เรียนตามผมมาตั้งมากมายซึ่งตอนนั้นผมเคยพูดไว้ว่าใครเรียนแบบผมนี่เป็นลูกหมา เมื่อ ห้าหกวันก่อนผมออกคลิปหนึ่ง ผมก็เห็นในเงาในรูปภาพของ ในไลน์ของ บอใบไม้มีเครื่องตั้งอยู่ข้างๆนะผมก็เลยบอกว่าแม่เดี๋ยวนี้หมาลูกหมานี่เยอะแยะไปหมด แม่ผมห่างไปสองวันเมื่อวานมาแม่หายไปหมดแล้ว แม่งหลบหมดเพราะฉะนั้น คือเวลาเราต้องยอมรับวิทยาศาสตร์ก็คือชัดเจนที่แยกแยะได้ นะ การที่เข้าเครื่องวิทยาศาสตร์เช็คปั๊บออกมาในนั้นมีส่วนผสมมีอะไรนี่เขาจะบอกหมด คุณเอากล้อง สิบเอ็กซ์ คุณยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรเอาเอาต้นฉบับในการสร้างคุณยังไม่รู้ไม่จริงเลยว่ามี มีมวลสารอะไรแล้วคุณจะไปดูอะไรนะมันก็เป็นการโกหกเขา นะครับสำหรับวันนี้หกเหรียญไปดูหมดเอ๊ะยังเหลืออีกเหรียญหนึ่งใช่ไหมหรือจะไปกี่เหรียญละ ตรงสองเหรียญนะ อ้าวก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ชัดไหมข้างหลัง หลวงปู่เอี่ยมนะครับทั้งหมดห้าเหรียญนี้ผ่านไปเหรียญที่สามนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมสองสี่แปดสี่นะครับ คุณคิดว่าตลับเพชร ชุดที่แล้วกับชุดนี้สิบใบเฉพาะสิบใบตลับเพชรนี้ กี่ล้าน มันไม่ใช่ถูกนะครับ ของที่จะมีคุณค่ามันต้องเลี่ยมด้วยตลับเพชรนะครับมันถึงจะมีคุณค่า เสร็จแล้วก็จะเป็นองค์สุดท้ายหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหก กี่นาที ยี่สิบ จะครบห้าชุดนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับ อ่าห้าองค์เป็นชุดนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับ เอาละทีนี้ผมก็จะโชว์ท่าน ของเที่ยวที่แล้วกับเที่ยวนี้นะครับ อย่างที่ตะกี้ผมพูดว่าเฉพาะสองชุดนี้ แค่เลี่ยมตลับก็จะตายแล้วในเนี่ย สองชุดนี้เฉพาะตลับเพชรหลายล้านบาทนะครับ ไม่ต่ำจาก สามสี่ ล้านบาทนะครับเฉพาะตลับเพชรอย่างตลับอย่างเดียว สิบองค์นี้นะครับ ผมถ้าตีให้ สามแสนห้ามันก็สามล้านห้า นะครับ นี่ครับผมหันเข้าไปหากล้องนะครับ ที่ งวดที่แล้วเป็นชุดเบญจภาคีสมเด็จนะครับ ทองคำ แล้วชุดนี้ ก็จะเป็นเบญจภาคีเหรียญ คุณผมถึงบอกว่าแค่ตลับอย่างเดียวนะอย่างน้อยต้องมีสี่ล้านบาท ถ้าตีขั้นต่ำสามล้านห้าแต่ว่าสามล้านห้าก็ไม่น่าจะได้ ถ้าได้ก็คือคงจะต้องชุดสมเด็จนี้ อาจจะว่าผมได้มานานกว่าทองตอนนั้นอาจจะถูกกว่า นะครับแต่ถ้าตีราคาทองปัจจุบันไม่หนีสี่ล้านถึงสี่ล้านห้า นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ ง่ายผมถึงบอกถ้าใครมีเหมือนผมครบชุด มาเอาเหรียญเบตงสองนะครับของ ท่านสวัสดิ์ โชติพานิชเป็นผู้สร้างมารางวัลผมให้ ชุดละสามเหรียญ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีคุณมาอวดผมหน่อยคุณจะได้พระไปสามเหรียญนะครับไม่ได้คืนคำพูดนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่มีนะครับ มีก็ไม่ครบนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วงวดหน้าเราจะเจอกันนะครับในชุด จากจงคงอีสงครามอินโดจีนนะครับ จากจงคงอี แล้วก็ชินราชอีกห้าองค์อีกเป็นชุดเหมือนกัน ผมจะให้เป็นชุดๆนะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ